ถึงสูญเสียดวงตาแขนขาขาด สิ้นชีวายอมได้ไม่ถอยหนี รักษาชาติศาสตร์กษัตริย์ปัตตภี แผ่นดินนี้ใครอย่ากล้ำล้ำเข้ามา ด้วยดวงจิตสำนึกระลึกถึง สุดซาบซึ้งตรึงใจในคุณค่า ทหารพรานเกรียงไกรในพระนาม สมนามข้าคือนักรบประชาชน ตั้งแข็งใจไว้แข็งใจไว้ ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ย มาช่วยแล้วเว้ยมาช่วยแล้ว แข็งใจไว้แข็งใจไว้เว้ย ไปกับบ้านดำดำดำ
ทุกอย่างก้าว มันแฝงไปด้วยความเป็นและความตาย ไม่รู้ว่าเราจะเจอสิ่งไหน การทำงานของนักรบชุดดำ แข็งใจไว้เพื่อน เราต้องได้กลับบ้าน หาพ่อแม่ลูกเมียของเราเพื่อนสู้เพื่อนสู้ แข็งใจไว้ แข็งใจไว้ สู้ สู้เพื่อนสู้ เพื่อน
ครับขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการวางแผนปฏิบัติการนะครับ ครับก็ หลังจากที่วางแผนปฏิบัติภารกิจเสร็จเรียบร้อย ฐานพรานจู่โจมของกรมที่ ยี่สิบหก ก็ต้องปฏิบัติภารกิจ ให้เสร็จสิ้นนะครับ
ภารกิจประจำวัน การลาดตระเวนทางที่มอเตอร์ไซค์และยุทธวิธีไม่ได้เพียงภารกิจนอกจากชุดลาดตระเวนทางเท้า ทั้งสองชุดจะมีการติดต่อประสานงาน พื้นที่ทุรกันดารที่ไม่สามารถส่งกำลังพลด้วยรถยนต์ เราจะใช้มอเตอร์ไซค์ทางยุทธวิธี เข้าพื้นที่เหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นส่งผู้บาดเจ็บต่างๆนะครับเราจะ ใช้มอเตอร์ไซค์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด กำลังพลทุกนายมีศักยภาพในการใช้มอเตอร์ไซค์มีศักยภาพในการใช้รถบนหลังมอเตอร์ไซค์ เหตุการณ์ไม่คาดฝันสามารถเกิดขึ้น ต้องมีระหว่างการลาดตระเวน
ไม่ระเบิดอ่ะ ไม่ระเบิด
ชุดมอเตอร์ไซค์ประเมินสถานการณ์ เห็นว่าไม่ควรเข้าปะทะ ชุดบริการเสือดำ ไม่ทราบว่า
ไว้เลยไว้เลย
ต่อไปผมจะให้คำสั่งยุทธการสถานการณ์กองกำลังไม่ทราบฝ่ายไม่ต้องหาลาดตระเวนทำหน้าที่เดียวของฝ่ายเรา ภารกิจหน่วยเหนือได้มอบภารกิจให้ชุดปฏิบัติการเสือดำปฏิบัติการโจมตี เป้าหมายขนาดเล็กของกองกำลังไม่ทราบฝ่าย เลขที่กับ สิบเจ็ด พี อาร์ เอส หกเก้าห้า สามห้าหนึ่ง ให้แล้วเสร็จก่อนเวลา สิบเอ็ดศูนย์ของวันนี้เริ่ม ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาไปเลย
การประกอบกำลังของชุดบริการสนับประกอบด้วยหนึ่งชุดบริการ หนึ่งปืนซุ่มยิง หนึ่งตอนของขนาดแปดสิบมิลลิเมตรและ ตอนพยาบาล เมื่อลูกๆเสือดำทราบภารกิจแล้วว่าใคร ทำอะไร ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ต่างคนต่างรู้หน้าที่ตัวเอง เบื้องต้น คนซุ่มยิงจะเข้าเกาะติดฐานที่มั่นของฝ่ายตรงข้าม เพื่อรวบรวมข้อมูลข่าวสารให้มากที่สุด ก่อนที่จะใช้กำลังส่วนใหญ่เข้ากวาดล้างที่หมาย
เสือดำเสือดำจากเวลาเปลี่ยน เวลาวางตัวเรียบร้อยตรวจพบเป้าหมายขออนุญาตปฏิบัติตามแผน
เมื่อได้รับไฟเขียวจากผู้บังคับชุด
สาม สองหนึ่ง
คนซุ่มยิงสังหารยานก็เหตุของฝ่ายตรงข้าม หลังจากนั้นฝ่ายตรงข้ามรู้ตัวว่า ฐานที่มั่นของพวกมันไม่ปลอดภัยแล้ว ทั้งสองคนการปะทะ ชุดปฏิบัติการเตรียมลุกเรื่องข้อหาที่หมายอย่าง เมื่อสนามรบครั้งนี้ฝ่ายตรงข้ามเป็นคนเลือก ความได้เปรียบ ความได้เปรียบในฐานที่มั่นย่อมตกเป็นของฝ่ายตรงข้ามแน่นอน ชุดปฏิบัติการไม่สามารถลุกคืบต่อไปได้ ของขอสนุนจากเครื่องยิงระเบิดขนาด แปดสิบเอ็ดมิลลิเมตร มันต้องเป็นอาวุธวิถีของทหารที่ทำลายมันได้ สีดำถูกตึงอยู่กับที่ไม่สามารถลุกคืบต่อไปได้ ต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปต่อไป ยังมีโต้ยังมีโต้ เอามันไม่เอามัน เอามันไม่เอามันไม่ ยังมีโต้ยังมีโต้มา เมื่อฐานที่มั่นถูกถล่มพังย่อยยับ ผู้บรรทุกปฏิการชั้นนำสั่งลูกลุกขึ้น ลูกเสือดำบาดเจ็บโดนยิงที่ขาหนึ่งนาย การล็อกคอส่งกับผู้บาดเจ็บเร่งด่วนต้องใช้มอเตอร์ไซค์ทางยุทธวิธี เมื่อจักรยานยนต์ทันทีถูกล็อกคอเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ทุกคนผ่านการฝึกมาอย่างดี ถ้าบาดเจ็บไม่มากต้องช่วยเหลือตัวเองปฐมพยาบาลตัวเอง เอาที่ปลอดภัยหลังจากนั้นจะมีผู้มาช่วย เมื่อถึงแนวตะลุมบอลหมู่ประชุดเปิดฉากด้วย อาร์ พี จี เอามันเอามัน ลุกเข้าไปลุกเข้าไป อย่าให้เหลือ เอามันเอามัน ดูดิดูดิคุณกันด้วยคุณกันด้วยดูระวังระวัง เช็คให้ละเอียดเช็คให้ละเอียด ชุดบริการเสื้อดำยึดฐานที่มั่นได้อย่างเป็นเสร็จแต่ความปลอดภัยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีอาคารอีกหนึ่งหลังที่ยังไม่ปลอดภัย ระวังด้วยระวังด้วยเข้าไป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  ไปมีสวนออกมามีสวนออกมา ลูกเสือดำเดินลูกเสือดำเดิน ใครใครเดินไอ้ดำไอ้ดำใช่ไหม แข็งใจเพื่อนแข็งใจเพื่อน ไอ้ดำแข็งใจไว้ไอ้ดำแข็งใจไว้ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน หมอมาช่วยแล้วเพื่อนหมอมาช่วยแล้ว แข็งใจไว้แข็งใจไว้เพื่อนหมอมาช่วยแล้วหมอมาช่วยแล้ว
ดำ ดำดำ ดำ ดำ
ไปกลับบ้านดำ
ดำ ดำ
ทุกอย่างก้าว
ดำ
มันแฝงไปด้วยความเป็นและความตาย ไม่รู้ว่าเราจะเจอสิ่งใด การทำงานของนักรบชุดดำ
ไป ดำ
แข็งใจไว้เพื่อน เราต้องได้กลับบ้าน หาพ่อแม่ลูกเมียของเราเพื่อนสู้เพื่อนสู้
ดำ
แข็งใจไว้
ดำ
แข็งใจไว้
ดำ
สู้ สู้เพื่อนสู้
ดำตายแล้ว ไม่เป็นไร
เพื่อน
ประเทศชาติเดี๋ยวเราจะดูแลต่อจากนายเอง เราให้สบายเพื่อน
เขาไม่สามารถทนพิษบาดแผลต่อไปได้ จากไปอย่างสงบ เขาได้ปฏิบัติเยี่ยงบรรพบุรุษที่ผ่านมา ยอมเสียสละทุกสิ่งเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อพิทักษ์รักษาพื้นแผ่นดินไทย
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้
เหนื่อยมามากแล้วเพื่อน
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
หลับให้สบายเพื่อน
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้
เราจะทำหน้าที่ปกป้องพื้นแผ่นดินไทยแทนเพื่อนเอง
มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ
ถึงสูญเสียดวงตาแขนขาขาด สิ้นชีวาตยอมได้ไม่ถอยหนี รักษาชาติศาสตร์กษัตริย์ปัตตภี แผ่นดินนี้ใครอย่ากล้ำล้ำเข้ามา ด้วยดวงจิตสำนึกระลึกถึง สุดซาบซึ้งตรึงใจในคุณค่า ทหารพรานเกรียงไกรในพระนาม สมนามข้าคือนักรบประชาชน
ถึงเวลาเราต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี